พวกที่อยากไปแผ่ไปโน่นนี่นั่นนะ่ะพื้นฐานเนี่ยคือการสวดมนต์นะจริงๆแล้วท่านอยู่ในะนิยบท,ท่านต้องสวดต้องแปรต้องพิจารณาต้องอารมณ์ต้องต้องดีนะอย่าไปอารมณ์เสียนะไปคุยกันไปโน่นนี่นั่นเวลานะระวังดีๆเพราะอะไรรู้ปะ พาอสถานที่เราไปบางทีเราทิ้งอะไรไว้ในอดีตถ้าทิ้งความไม่ดีไว้อารมณ์ไม่ดีต่อให้สวดมนกก็ยากนะพูดถึงความรู้สึกที่เราไปกันนะก็จะรู้แล้วตรงนี้มันมีอะไรใช่ไหมเรา<ม>สวดมนต์นเออทำอะไรไว้มันเป็นความรู้สึกไม่ไหม่มัดมาดเนี่ยเอาเอาง่ายๆเวลาคนตายเยอะๆลองไปดิตายวันนี้ปุ่งนี้ไปเลย S <S หรือกลางคืนดึกๆไปเลยอันนะเห็นแน่นอนเลยมะหมาดๆเลยแต่นานเข้านานเข้าขึ้นมันก็จางแล้วพอขึ้นทับถมลงไปเรื่อยๆขึ้นมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งพืชอะไรเนี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา <S 2> <S 2> แล้วอย่างการที่เราไปช่วยคนที่ถูกวิญญาณลุมนะครับหลวงตา กขาสงสัยว่าทําไมวิญญาณที่ลุมคนที่ช่วยเนี่ยพอเรายิ่งสับเพคนที่ถูกลุมเนี่ยวิญญาณก็กลับมาลุมคนที่ช่วยแทนไงครับทั้งๆท,ท,ที่ว่าเราช่วยเนี่ยมันก็อยู่ระยะไกลหกเจ็ดร้อยโลทําไมเราถึงได้รับรู้ความรู้สึกอาก,การเหล่านั้นวิญญาณนะทุกนามธรรมาเนี่ยเวลาน,นึกไปมันถึงแล้วนะทุกเรานึกไปยุโรปมันถึงเลยตอนเนี้ยนึกปั๊บถึงปุ๊บเลยนะใช่ไม่ม ไปพร้อมกับอะไรอ่ะเราไปพร้อมกับอะไรอะเราไปไม่มีทรัพย์ก็ลําบากหน่อยอนึกไปเฉยๆับแต่ถ้าเราสวดมนต์ไปด้วยขอบารมีหลวงพ่อจักรพรรดิไปกับเราด้วยล่ะครับเรามีทรัพย์ไปด้วยไหมเราสามารถเอาไปแจกได้ไหมล่ะครับพูดง่ายๆเลยอะต้องอย่าลืมนึกอย่าลืมเอาพักพวกไปด้วยโชครับ พวกเรามีเยอะนี่พวกที่เราแพ้ทุกวันนั่นแหละคเอามาส่วนบนด้วยกันนะตลอดชีวิตนะช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่าายเกิดน,นะจ๊ะ<ม>ใช่ไหมน้อมไม่ดีน้อมมาดีบารมีสัน้นโพธิสัตว์ทั้งหลายหลวงปู่เป็นประธานนะจกักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตาน้อมมาดีจาก นึกแจกที่ไหนก็ได้นั่งอยู่ที่แจกที่ไหนก็ได้นหมายถึงว่าเรานั่งโสดอยู่ที่ถ้ำใช่เราสามารถนึกไปไหนก็ได้ก็ได้ถ้ากรรมไม่แน่นหนาจริงๆกรรมกรรมไม่ดีไม่มากจริงๆก็เปลี่ยนแล้วทุกยกเว้นคนที่กรรมมากระยะของกรรมมันยังยังแน่นหนาเนี่ยยากต้องใช้เวลาหน่อยรอเวลานะครับแล้วอย่างเราจะ รู้หรือเราจะพิจารณายังไงว่าเราควรจะช่วยคนนี้เพราะมันก็เป็นกรรมของเขาควรจะแผ่ให้หรือควรจะอะไรมันเป็นความรู้สึกตุอธิฐานเป็นผู้มีประโยชน์<ม>ชีวิตนี้เป็นผู้มีประโยชน์กับลวงปู่ครับมันจะมีความรู้สึกเองพื้นฐานจริงๆก,ก็คือการสวดมนต์แผ่เมตานะคนที่จะไปปรับภพภูมิส่งวิญ,ญญาณอะไรพวกนี้ต้องเข้าใจนะ เจ็ดท่านต้องมีบุญตลอดนะคือต้องสวดมนต์ตลอดนะคท่านเผลอไม่ได้นะ oh. พอคนไปที่ไหนเนี่ยวิญญาณมันเห็นนะไม่ใช่มนุษย์เห็นนะวิญญาณมันเห็นนะครับถ้าวิญญาณที่มันเป็นคู่อาฆาตเราเนี่ยเ <c ười> คยทำมาแล้วเนี่ยมันสังว่านะไม่ได้เตรียมพร้อมไปไม่ทานการนะมันมาก่อนนะ จังหวะวิญญาณเข้าก่อนชาร์จก่อนเนี่ยลองคิดดูยังไม่นึกถึงหลวงปู่เลยไม่รีจักรพัิเลยมันมาก่อนแล้วเนี่ยเสียใจแท้ๆเพราะที่อย่างวิญญาณบางวิญญาณเราให้บุญเขาก็ไม่เอาไม่เอาก็มีใช่ไหมครับไม่เอาด่าเราด้วยด่าเราด้วยเสือกเรื่องของผมครับเสือกเรื่องของเขาครับมันทำกับผมมาตั้งนานแล้วเนี่ย หลายพบหลายชาประมาณเนี้ยคยมันด่าเราอีกด้วยเราก็ถอยไงครับเพาะมันไม่เอาเราก็อยู่ทำไมขอให้อยู่เหมือนเดิมมาแล้วกันแล้วอย่างในยุคพระศีนะครับเขาถามว่าที่หลวงตาบอกว่ามีสองโลกก็คือโลกเกิดกับโลกตายอาหารก็มีผลไม้อุดมสมบูรณ์ ส่วนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยนะครับหลวงตาเขาถามว่ามาได้ยังไงหรือว่ามันเป็นทพิปเนลมิตเอาเนื้อคิดเอาได้เลยผู้มีบุญครับผู้มีบุญนะมันต้องฝึกแล้วไปดูย้อนดูในอดีตต้องไปฝึกนะฝึกดูเพราะผู้ได้เจ้าแต่ลงไม่ไม่เท่ากันอายุเพราะการการชิง บุญไว้มากน้อยไม่เท่ากันองค์ปัจจุบันเนี่ยท่านสร้างบาร,รมีโดยการรวบรวมเพื่อจะัารปเป็นผู้เดเจ้าก็ประมาณยี่สิบสงไข่ใช่ไหมล่ะมนุษย์ก็100ร้อยปีประมาณองค์องค์องค์ข้าง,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 งหลังองค์ก่อนองค์เนี้ยสัทธาที่กะใช้เวลาทิ้งบาร,รมีไว้ในโลก ตอนที่รวมก็ประมาณ40มนุษย์อายุประมาณ30,000นปี3 4มสี่หมื่นปีประมาณเนี้ยระษีวิยทยาธิกะคือสบายสบายชิงเกิดทำตายเกิดทำตาย6 8ถึงแปดสิอสงไข่ยนะฮะมนุษย์เหมือนสวนรรค์เลยฮนะนในมิตรได้เลยฮนะ คนมีบุญจิตไม่ได้มีพวกนี้มากนะอากาศเขายังเดินได้เลยจิตมันเบาเข้าใจไหมมันไม่มีโรคอย่างอื่นเลยมีโรคเกิดก็โรคตายมีคนถามหลวงพ่อว่าเอาเวลาเขาบวกเขาจะทำยังไงท่านบอกว่ายังไงรู้ไหมเขาไม่เอาบุญเขาก็เป็นนักบวชแล้ว บุญเขาไม่เอาเขาก็เป็นนักบวชเขาเขาก็มีเกิดแล้วไงก็งบุญไม่เอาก็ไม่เกิดแล้วไงอย่างเราเนี่ยมาเข้าใจอ่ะกลังของการเวียนว่าตายเกิดนะคนที่ไม่อยากเกิดเนะี่ยก็คือคนที่มีบุญนะคนต้องบันทึกบุญนะฮะจะเกิดไม่เกิดก็ต้องบันทึกบุญก็ต้องมีบุญอยู่กับบุญถูกต้องนะฮะครับแล้ว จะต้องมีกำลังนะกำลังของบุญถึงจะตัดปพบชาได้นะอ,อย่าไปเชื่อใครจะอรบอบให้ฝึกให้เข้าใจอย่าไปเชื่อใครง่ายๆต้องพิสูจน์ให้ได้พุทธศาสตร์นะพิสูจนะ์นรกสวรรค์พิสูจนะ์รเรื่องของกรรมพิสูจน์ตัวเราเองนะม่สู่ใครเราเพราะปกติเรามนุษย์ุกคลแหละมันก็บันทึกกรรมตั้งแต่จําความได้แหละ ตาหูวจมูกเร่งกายลูกรถกินเสียงเนี่ยมันกำบันทึกตลอดใช่ไหมล่ะออมันเป็นโลกมันเป็นวัตถุมันจะจิตโลกไหมล่ะ,ะมันค็นมีโลกสารพัดโลกนะโลกซึมเศร้าโลกเยอะแยะไปหมดเลยเพราะอะไรอะ่ะเพราะเรียนโลกไปท่านเขาไงแต่ท่านมาเรียนธรรมเนี่ยท่านไม่มีซึมเศร้าหรอกมีแต่ท่าน ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใช่ไหมจุรู้ตามสภาพความเป็นจริงไงเขาโลกไม่ใช่ของใครไนงะจะไปทำลายตัวเองทำไมจะตัดทำไมละ่ะไปตกภูมิทำไมละ่ะเออตกภูมิลงบากนะจุใช้เวลาสายภพชาติเข้าไปถึงไหนแล้วเราก็ย่ำอยู่กับที่อยู่เลยตื่นเต้นไหมฝึกในสาสตรหลวงพ่อไม่ตื่นเต้นนะมันจะใหญ่มันจะเล็กมันจะรวยยังไง เท่ากันตายแล้วเกิดเจริงไลยตัวว่า <c oughs> ถ้าเกิดว่าเราเรานั่งสดมนอยู่อย่างเงี้ยครับหลวงตาแล้วเรานึกไปที่ที่เราเคยไปกราบไว้ทีนี้เราขอกําลังหลวง,งปู่เนี่ยเพิ่มกําลังจากกพาดไปที่รูปลักษ์ทุกรูปลักษ์ที่เราไปกราบให้เป็นกระแสดเดียวกันกับที่หลวงปู่ที่ทําเมืองนะจะสําเร็จเหมือนที่เราไปกราบเองไหมครับหลวงตา จะสำเร็จเหมือนไปกราบเองไหมครับมันก็มันก็ประมาณสักครึ่งหนึ่งอะพูดถึงเพราะมันไม่ครบองค์ประกอบของกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมถ้าเราฝากไว้กับท่านอะฝากไว้กับหลวงปูอ่อะมันจะไม่ดีกว่าแล้วเพราะท่านจิงไว้เยอะแยะใช่ไหมล่ะ ฝา,าฝากไว้กับท่านเลยฝากไว้กับหลวงปู่ใช่ฝากยังไงครับเอา่าขออธิษฐานฝากบุญกุศลบุญบาร,รมีที่ผมมีไว้กับหลวงปู่อะอ๋อ <c oughs> อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะครับแล้วอย่างการอธิษฐานฝากดวงล่ะครับที่ว่ามีแผ่นป้ายให้ฝากดวงเนี่ยครับก็ฝากชีวิตไว้กับท่านนะเหมือนกันฝากการเวียนไหวตายเกิดไว้กับท่านนะครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่ฝากท่านแล้วก็ลืมท่านนะไม่ใช่นะฝากครั้งเดียวแล้วก็ก็ลืมเลยเครับมันไม่ได้หรอกเองฝากแค่ครั้งเดียวอ่ะก็เจอกันครั้งเดียวแล้วข้งหน้าก็แล้วกันสายใหญ่ไม่ไม,มีมันลืมคแล้วตัวเองไปบันทึกอะไรอะ่ะไมไ่นึกถึงท่านเลยตัวเองไปบันทึกอะไรนะในโลกเนี้ ลูกรถกินเสียงตาหูจมูกดิ้นกายล่ะไม่มีท่านอยู่ด้วยอ่ะใช่ไหมล่ะเหมือนตู้อธิษฐานเป็นโพธิสัตว์เนี่ยไม่ใช่ตู้อธิษฐานครั้งเดียวแล้วไม่อธิษฐานเลยไม่ใช่ไม่ใช่ครับตู้ต้องอธิษฐานทุกครั้งที่ทาบุญนะทุกครั้งเออตื่นนอนต้องอธิษฐานแล้วแล้วทําบุญอะไรกันเล็กๆน,น้อยจะอธิษฐานอย่างเดียวแค่นั้นเองไม่ได้หวังอะไร,รหวังเป็นพระเจ้าอนาคตนะ ใช่ไหมล่ะเออคนคิดการใหญ่เนี่ยคิดเล็กไม่เป็นเข้าใจไหมมันยิบยิบยบยบเหมือนไม่เป็นหรอกมันจะไปว่าคนนู้นคนนี้มันไม่ทําหรอกเพราะมันเล็กคทําใหญ่คิดอะไรก็ใหญ่ทําก็ใหญ่เอา้าก็อยากเป็นใหญ่อใช่ไหมที่ทาไปทํามาขี้เกียจลาได้เนี่ยครับไม่อยากไปก็ลา อ้าวก็ไม่เห็นยากตรงไหน,นอย่างการที่เราอธิษฐานเป็นหน่อพุทธภูมินะครับหลวงตามีประโยชน์ยังไงครับมีประโยชน์กับตัวเองมหาเลยมีประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันเวียนว่ายายเกิดไปข้างหน้าเพราะเราเรียนการเวียนว่ายใจเกิดโดยโดยตรงเรียนมนุษย์เรียนเรื่องทุกข์เรื่องสุขเรื่องพวกเนี้ย รเราสามารถจะแก้ไขตัวเองได้แก้ไขคนอื่นได้แนละ hmm. ้วทุนในยคุคนี้นะถ้าเข้าใจนะแค่มาสวดมนต์ก็เป็นประโยชน์กับตัวเองแล้วและเป็นประโยชน์คนอื่นแล้วไปไหนก็เอาบุญไปให้เขาไงก็บุญมันอยู่ในโลกนะก็สวดมนต์ไปบุญมาไหมล่ะคมสว่งางวะก็แผลสิแผลมนุษย์ก็ได้แผลสัตว์วิญญาณก็ได้วิญญาณจะเป็นทุกขกับให้เขา มีประโยชน์ไหมครับโคตรไมีประโยชน์เลยอ้ออนาคตเป็นไงล่ะครับท่านต้องแก่นะฮะท่านเปลี่ยนใจได้นะท่านต้องเข้าใจนะท่านแก่แล้วเนี่ยท่านจะลําบากนะท่านจะไม่ฝึกคนระับยิ่งบางคนเนี่ยทิ้งงานทิ้งลูกทิ้งผัวทิ้งเมียทิ้งสงบัติประถานมาเพื่อต้องการฝึกนะทิ้งมาแล้วต้องฝึกนะท่านไปย้อนโลกไม่ได้นะ ทิ้งก็ทิ้งเลยนะ mm hmm. อา้าวทิ้งก็มาอยู่กับผมว่ปันโยนะฮะผู้มีปัญญาเยี่ยงผมนะฮะคระพุทธพมป,ปัญโยเนี่ยดูไปให้ดีถ้าท่านฝึกได้เนี่ยจิตท่านจะมีความสว่างตลอดเวลาจิตท่านจะแผ่ไปตลอดเวลาคนมองท่านจะมีความรู้สึกดีมองแล้วรู้สึกดีเนี่ยถามว่าถ้าเขามีเขาจะให้เราไหม ไม่ได้<ะ>ไปขอหรอกตุ๊กเพราได้เกี่ยวข้องกับเราแค่นั้นเนี่ย<ะ>เขาเห็นเราเขาก็มีความรู้สึกดีแล้วเพราะเราไม่มีความรู้สึกอะไรไม่ดีเข้ามาเลยใช่ไหมล่ะเออ<ะ>เขาบอกกินนอนสวดมนต์นะ่ะทําไม่ได้อย่าไปทําอย่างอื่นเลยในโลกเนะี้ยชีวิตท่านก็จะรู้เรื่องรู้ราวอะไรข้างหน้านู่นนะ่เรียก <laughs> <laughs> ว่ากินนอนสวดมนต์เนะี่ยไม่มีประโยชน์ล่ะ โอ้โหโคตรประโยชน์เลยอ่ะท่านจะไปยุ่งกับอะไรเลยอ่ะยุ่งกับตัวเองเนี่นะยุ่งในบนตัวเองเนี่ยใช่ไหมอ่าเมื่อคือนครับหลวงตาเขาบอกว่าเขาลองขอเงินหลวงปู่ห้าพันบาทพอตกเช้ามาครับสามีก็โอนเงินมาให้ห้าพันจริงๆครับแต่พอโอนมาปุ๊บสามีบอกว่าเดี๋ยวไปกดออกมาให้เขาด้วยจะเอาไปจ่ายสตังค์นะครับ เขาก็ถูกแล้วเขาถามว่าเออรือเ,เขาอธิษฐานไม่ครบนะครับเพราะว่า <laughs> เงินเข้าจริงครับแต่ว่าไม่ใช่ของเรานะครับก็ <laughs> ถูกแล้วก็เข้าบัญชีเราจริงๆไงแต่มันออกไปแล้วนะจริงจริงอ่ะเขาเขาจะไว้จ่ายเองอะนะ่ละแต่ไหนไหนก็ให้เมียจ่ายแทนกันแล้วกัน <laughs> <laughs> ประมาณนี้แหละครับ <laughs> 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 นั้นบอกกับหลวงปู่ต้องบอกให้ครอบคุม,มนิดนึง